โรงจอดรถสามารถจอดได้สองคันนะครับ สบายสบาย ประมาณห้าเมตรห้าสิบ สองคันจอดได้เลยครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านก่อนนะ นี่เป็นเฉลียงหน้าบ้านนะ รั้วรั้วโครงการเราให้สูงสองเมตรครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัว ด้านข้างบ้านเราจะเททางเท้า คอนกรีต เอาไว้ให้นะครับ ดังนี้ เราแถม ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ พร้อมเข้าอยู่เลยครับ พื้นที่ด้านข้างด้านหลัง พื้นที่ด้านหลังนี่กว้างมากครับ ใช้สอยได้เยอะเลย ส่วนนี้เป็นประตูออกด้านหลังบ้าน จากภายนอก เราชมรอบๆบ้านก่อน จุดก๊อกน้ำก๊อกสนามด้านล่างเรามีให้สามจุดนะครับนี่จุดลงรถ จุดหน้าบ้านและจุดหลังบ้านนะครับ พร้อมเลย เดี๋ยวพาเข้าไปชมในตัวบ้านครับ บ้านหลังนี้วัสดุ ก่อเป็นอิฐมวลเบา ฉาบปูนทั้งหลังนะครับ อิฐมวลเบาฉาบปูนทั้งหลัง พื้น ปูกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ วัสดุ ประตูหน้าต่างเป็น บานกระจกกรอบอลูมิเนียมครับ กว้างขวางอันนี้คือส่วนรับแขกนะ ไฟ ไฟเราแถมให้หลังนี้หลังพิเศษ เราแถมไฟชุดนี้ให้เลยครับ สวยงามครับ พาชมได้เลยครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ ก็มีครบครันนะฮะ พร้อมอยู่ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับ อันนี้ห้องเก็บของกว้างมาก เราจะให้ห้องเก็บของนี่กว้างมาก ห้องนอนชั้นล่าง เราดีไซน์ไว้สำหรับผู้สูงอายุซึ่งกว้างขวาง ใช้งานได้เยอะเลยกว้างมาก สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ กว้างมากครับ ถัดไปจะเป็นห้องครัว ห้องครัวเนี่ยส่วนใหญ่หมู่บ้านทั่วไปเขาก็จะให้เป็นที่โล่งแล้วก็อาจจะมีจุดน้ำดีน้ำเสียให้จุดหนึ่ง แต่ทางโครงการเราเนี่ยให้เป็นเคาน์เตอร์พร้อมซิงค์ล้างจาน พร้อมใช้เลยครับ พร้อมใช้ ลูกค้าสนใจชมโครงการ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า เดี๋ยวจะพาชมชั้นบนครับ ราวไม้บันไดเหล็กแข็งแรง แข็งแรงมากชั้นบนวัสดุจะเป็นลามิเนตนะครับ หรือลามิเนต ของบันไดกว้างเราให้ chandelier คมระยะโถงบันไดให้ชุดนี้ไปเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่จองหลังนี้นะ จะพาชมห้องนอนหนึ่ง ห้อง master bedroom กว้างมาก master bedroom เราจะมีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ครับ กระเบื้องปูชนฝ้าครับ สุขภัณฑ์คอตโต้ ขอขออภัยฮะ สุขภัณฑ์จะเป็นมาตรฐานเราจะเป็น American Standard ครับ มีบัวใช้ผนังให้เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างกว้างมาก ห้องนอน master อาจจะแบ่งเป็นสองห้องเลยได้ฮะ แบ่งเป็นห้องทำงานได้เลยอีกห้องหนึ่ง วัสดุประตูหน้าต่างเป็น บานกระจกกรอบบานอลูมิเนียมทั้งหลังนะครับ ห้องนี้พิเศษก็คือที่ว่า พอออกระเบียงด้านนอกแล้วเนี่ย ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากอยู่แล้วครับ ประมาณเมตรห้าสิบ ด้านข้างบ้านนี่สามารถที่จะตากผ้า เล็กน้อยได้เลยนะ พาชมอีกสองห้องครับ ที่เหลือ เป็นห้องนอนสองและห้องนอนสาม กว้างขวางโอโถงฮะ ครอบครัวใหญ่อยู่กันได้สบายเลย ห้องนอนสอง ห้องนอนสาม แล้วก็จะพามาดูห้องน้ำรวมอีกห้องหนึ่ง สุขภัณฑ์ American Standard ครับ มาตรฐานโครงการปูกระเบื้องชนฝ้า สนใจชมโครงการนะครับ สนใจชมโครงการ ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก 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 ศูนย์ หก แปด เก้า เขตเทศบาลเมืองอ่างทอง น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม ขอบคุณครับ